คนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ omg สุกซุปเปอร์สามก๊กนะครับ อยู่กับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะ โอเคครับทุกคนผมก็คาดการณ์ผิดไปนิดหน่อยนะครับ ร้านค้าลดราคาพิเศษมาแล้วนะ โอเคเราเราไปซื้อขุนพลแดงนะครับทุกคน มันก็จะมีพวก อันนี้จะเป็นชุดม่วง อ่า นี่ครับขุนพลแดงจะเป็นกล่อง กล่องเหมือนที่เราได้ต้นเกมมาทุกคน เราเลื่อนหานะ นี่ครับทุกคน มันใช้มาร้อยหกสิบเศษใช่ไหมถึงจะได้ เราแลกไป อ่ะ ซื้อมันซื้อได้แค่แปดกล่องวะทุกคน มันจะได้กี่เศษ แปดสิบ นี่ก็ไม่พอนะสิ พวกนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราจะซื้อเก็บไว้นะ อันนี้ก็สำคัญ แต่มันใช้ได้ อ่ะ ผมซื้อพวกนี้เก็บไว้ด้วยทุกคน โอ้โห แต่แพงมาก เก้าพัน อันนั้นผมซื้ออันนี้แพงนะกัน โอเค ก็ต้องซื้อครับทุกคน มันต้องใช้นะ โอ้โห แต่ย่างแพงมากเลยอะ ผมขอซื้อไว้สักสามอันนะ เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยทุกคน มันใช้ประมาณกี่เศษอะ สี่สิบ โอเค เราซื้อมาสี่สิบ ไม่รู้มันเท่ดีนะ <laughs> ผมเลยซื้อมาแม่ง อันนี้เป็นกล่องอะไรอะ ใช้จะมีโอกาสได้รับสัตว์เลี้ยงสีเศษสีส้ม หรือเป็นเศษเหรอ เอาไงดีวะ สีส้มเลยนะ อ่า อันนี้หนึ่งตัวเลยครับทุกคน หัวนี่เราต้องซื้อมาหลายตัวก็คุ้มอยู่นะ ทีมเรามี อ่า เราซื้อมาสัก เอ้ย แป๊บนึงขอดูอันอื่นกัน โอเค เราซื้อมาสักสามตัวก่อน ซื้อมาสี่เลยแล้วกันนะครับทุกคน ได้ครบหกตัวดีที่มันแจกมาอีกหนึ่งตัว เออ มา ส่วนนี้เป็นพวกอาหารนะครับ อันนี้สมบัติ สมบัติก็คุ้มนะเนี่ย แต่สมบัติผมมีทุกตัวแล้ว เก็บ เก็บไว้ก่อน โอ้โห มันมีแต่อันดีๆวะทุกคน มา มา มาไม่ต้องเอาแล้วครับ <coughs> โอเค อันนี้เราต้องซื้อสักเก้าสิบ เอ้ย เราต้องซื้อเก้าครั้งมันใช่แหละ โอเค พออีกครับทุกคน เราได้กวนอูมาอีกตัว ก็ผมต้องซื้อกวนอูให้ได้อีกตัวนะครับ มาถึงใช้เตนเลยอะเอ้า ตรงนี้ก็ซื้อได้ อ๋อ มันน่าจะซื้อขุนพลสีแดงได้หลายกล่องอยู่มั้ง แล้วผมขอเลื่อนดูนะ อันนี้เป็นแบบสุ่มนะครับ อ่ะ ขุนพลแดงมันมีแค่นั้นเหรอ อุ้ย อันนี้ก็มีทุกคน อันนี้ก็หายาก ตอนหลังๆนะ โอเค งี้ผมได้เล่น ต้องไปหาทองเพิ่มอีกนะ อย่างเงี้ย โอเค เรา เรา เราค่อยมาซื้อเพิ่มนะทุกคน โอ้มันมีอะไรตั้งเยอะเลยอะ พวกอุปกรณ์นี่ก็ต้องใช้นะ โอเคทุกคน ผมได้สัตว์เลี้ยงหลายตัวเลย อ่ะ ตามธรรมดาช่องผมก็ต้องมีเสียงนี้ โอ้โห แบบ อันนี้เก็บไปก่อนครับ รอร้อยหกสิบ อ่า สัตว์เลี้ยงตรงนี้ หืม ได้ตั้งหลายตัวนะ โอ้ทุกคนผมไม่รู้ตัวไหนเก่งมั่งวะ แต่รู้ผมต้องเอาเสือตัวหนึ่งนะครับ อ่าได้เป็นตัวเลยอ่ะโอ้โหโคตรดี ไอ้ม้านี้ก็น่าจะเป็นฮิวปะ เออรักษาเอาไว้สักตัว แต่หมีผมว่าน่าจะเป็นหมีนะที่ดีสุดอะ อ่ะเอามาอยากตัวแม่งเลยไหมเอ้ยผมขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า อ่ะเอาหมีหมีมันต้องใช้ ใช้ให้ตัวอะไรวะตัวนี้ อ่ะเออเก็บไว้ก่อน อ่ะเลือกเลือกเป็นอู้มาอีกตัวหนึ่ง อ่ะผมซื้ออีกแค่เก้าสิบครั้งก็ได้นี่หว่าผมซื้อเลยมา โอเคเราได้กวนอูอีกตัว อุ้ยอันนี้ก็ดีนะที่เขาแจกนะครับ อุ้ยส่วนอันเนี้ยมันไว้อัพพวกอาวุธให้เป็นสีแดงป่ะ ส่วนนี้ก็ต้องเก็บไว้ อันนี้คุณพันสิบสอง อันนี้ไม่ต้องเลือก อุ้ยมีแต่อันดีๆวะทุกคน แล้วแล้วไก่ผมอยู่ไหนวะไก่น่าอยู่ตรงนี้ปะ เอามันนี่มันกวนอู เฮ้ยกวนอูมีหลายเศษอยู่นะ ผมซื้อได้แค่มันไม่กี่ครั้งก็ได้มั้งเศษตรงนั้นนะเอาแล้วไก่ผมมา เอาไก่ผมหาย เอาไก่ไปไหน <laughs> ต้องเลือกอะไรถึงใส่สัตว์เลี้ยงได้วะ แล้วผมขอดูก่อน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมันดูตรงไหนวะ อันนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงรวมมันต้องเวลแปดห้าหนึ่งแต่สัตว์เลี้ยงของแต่ละตัว มันเวลห้าห้าแบบวะทุกคน ผมลืมไปได้ไงไม่เข้ามานานเกิน เออผมจำไม่ได้วะทุกคน แต่ก็น่าจะเวลห้าห้าหรือมั้ง โอ้ยลืมจะได้เอาแต่วันนี้ทองหมดเกลี้ยงแล้วผมเก็บทองก่อนเอาคนอื่นอีกตัวโอเคครับผม ก็กิจกรรมพิเศษมาแล้วนะครับใครที่เก็บทองไว้ก็สามารถมาซื้อได้นะ ซื้อของให้ถูกแล้วก็เก็บไว้นะครับ อนาคตต้องใช้เยอะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ